สวัสดีครับ ช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเอ่อ Lenovo เอ่อ จี ห้าสิบ นะครับผมเอ่อมาในอาการเครื่องนะครับ เปิดไม่ติดนะครับผมก็คือเครื่องลูกค้าเนี่ยแจ้งว่าโดนน้ำมา ก็ ลองทำการไล่เช็คดูครับ ระบบไฟก็พบว่าตรงชุดของแรม นะครับผมที่มีปัญหาที่ว่าน้ำไปโดน ก็เกิดการเสียหายที่เมนบอร์ดนะครับ ก็คือแรมเนี่ย ตัวชุดควบคุมไฟ แรมนะครับผมเสียหายนะครับ ก็คือไฟ หนึ่งจุดสามห้า เนี่ยไม่ออกนะครับผม ก็ได้ทำการเปลี่ยนตัว ไอ ซี นะครับที่ควบคุมตัวแรมไป ก็แล้วก็ตัวอุปกรณ์อื่นๆที่ โดนน้ำด้วยนะครับผม ก็ทำให้ตอนนี้เครื่องสามารถเปิดติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผม ก็คือตัวนี้จะเป็นแรม ดี ดี อาร์ สาม แอล ก็จะมีไฟ ออกมาเลี้ยงประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ครับผมเดี๋ยวผมทำการลองรีเครื่องดูนะครับว่าจะ กลับมาเปิดติดได้ไหม คือมาที่แรกเครื่องนี้คือเปิดไม่ติดเลยนะครับผม ก็คือกดกระแสไฟไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวลองรีเครื่องกันดู ก็คือตัวเมนบอร์ดเนี่ยมีตัวคราบขี้เกลือนะครับผมคราบน้ำ อยู่ตรงแถวแรมเพราะว่าอยู่ใต้เครื่องนะครับผม น้ำอาจจะไหลเข้าใต้เครื่องของลูกค้าแล้วก็ไปโดนตรงชุด พวกตัวควบคุมแรมตัวจ่ายไฟแรมนะครับผม ก็ ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม
ฮัลโหลครับ ครับพี่ ก็น้ำมันลงที่แรมครับ ใช่ก็เปลี่ยน
ตอนนี้บูตเข้าตัวหน้า Windows เรียบร้อยนะครับผม
ต้องต้องเปลี่ยนแรม
ก็บูตเข้า User เรียบร้อยแล้ว
ไป
เดี๋ยวพอเปิดติดผมจะลองทำการ test เครื่องเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นทั่วไปเลย ตัวนี้ Wi-Fi นะครับผม อินเทอร์เน็ตใช้ได้นะครับ เชื่อม Wi-Fi ได้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ ชาร์จนะครับผม สามารถเสียบ
ไปที่แรมครับผมถอดแรมมาแรมมันเสีย
เสียบชาร์จได้ตามปกติเลย
แรมใส่ได้แค่สล็อตเดียว
ทีนี้เดี๋ยวจะลอง
อีกสล็อตหนึ่งมัน
เข้าอินเทอร์เน็ตใช้งานทั่วไปดูนะครับผม
สี่กิกผมก็ใส่กลับไปสี่กิกครับสั่งไปเอาโคตรยากเลยพี่กว่าจะได้ มีสี่ตัวเดียว
อ่ะก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวจะลองเช็คดูตัวแรมกัน
เอ่อจะฝากที่เสนอราคาเครื่อง
ตัวนี้
เนี่ย
อ่ะก็แรมขึ้นมาเป็นสี่กิกนะครับผม
เป็น
สเปคเดิมเลยตามที่เครื่องมาส่งซ่อมนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่อง
วางแผนซ่อมแล้วเขาซ่อม
macbook notebook โดนน้ำนะครับผมสามารถ ส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับผม หรือจะเช็คราคาเสนอก่อนซ่อมก็ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ
จะไปเปลี่ยนราคา
ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ